ดูเรื่องราวของยาเสพติดกันบ้างค่ะคุณผู้ชมครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตชด.นะคะเจอนักบินที่ไม่ได้อยู่บนฟ้าเป็นนักบินที่ทำอาชีพส่งยาบ้าบินส่งไปเรื่อยแต่ต้องสอยมันลงมาค่ะเจ้าหน้าที่จับได้เป็นล้านเม็ดเลย
กำลัง
หน้าเป้าหมายผมอยู่หน้าเป้าหมาย
สวยงามครับสวยงามประกอบกำลังพี่ปาร์คอยู่หน้าเป้าหมายพี่เปาอยู่หลังเป้าหมาย
แล้วไฟฉีกออก
จาโนงอยู่หลังพี่เปา รถกระปุกอยู่ซ้ายเป้าหมาย
ไฟแดงนั่งอยู่
ไฟแดงกระปุกไฟแดงกระปุก
เอาเลยเปิดเลย
ระวังระวัง
ถึกบล็อกถึกบล็อก
ไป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 
เลี้ยวขวา โอ้บ่ได้บ่ได้วะ
ได้
ผมขึ้นไม่ได้ผมขึ้นไม่ได้
ไปผมลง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 
เอาลงเลย
เอา
วิ่งเลย
เก็บของเก็บของ6 2 6 2 2 2 6 2 2 2 เจมือเจมือ
ได้ตัวแล้วเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมสองคนนี้พีรชัยกับนายวุฒิเจ้าหน้าที่จับเขาได้ตอนที่รถติดไฟแดงค่ะแล้วก็ไปตรวจสอบดูภายในรถที่เขาขับมาเนี่ยมีปุ๋ยอยู่3กระสอบข้างนอกเป็นปุ๋ยแต่ข้างในเป็นเม็ดเชียวนะคะตรวจสอบดูแล้วเจอยาบ้า600,000 เม็ดวางทับวางซ้อนกันอยู่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกแก่งเลิงจานตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะแล้วก็มีผู้ร่วมขบวนการอีก2รายขับรถหลบหนีไปก่อนที่จะทิ้งรถแล้วก็ตัวเนี่ยวิ่งหายเข้าไปในความมืดการจับกุมในครั้งนี้เจ้าหน้าที่สืบมาจากก่อนหน้าที่ไปจับกุมยึดมาได้ล้านเม็ดแล้วก็มาขยายผลต่อค่ะคุณผู้ชมพบว่าไอ้กลุ่มนักบินเนี้ยมันรับจ้างบินไปทั่วเลยแล้วก็วางพื้นที่ทั้งมหาสารคามกาฬสินธุ์แล้วก็ขอนแก่นค่ะสืบทราบมาได้ว่าเดี๋ยวเขาจะมาต่อกันที่มุกดาหารก็เลยวางแผนเข้าจับกลุ่มทั้งสองรายก็ให้การตรงกันว่าร่วมมือกับเพื่อนที่หลบหนีไปทิ้งไว้แต่รถคันนี้คันเดียวเนี่ยเอาไปวางตามจุดนัดพบได้ค่าจ้างคนละ 45,000 4 คนก็ 180,000แล้วนะเอายาเสพติดไปกระจายวางตามชุมชนต่างๆอยู่กระถุงกระสอบปุ๋ยเห็นไหมแล้วเดี๋ยวจะมีคนมารับยาเสพติดตรงนี้ไปค่ะเพราะฉะนั้น3กระสอบ 600,000 เม็ดรวมกับของกลางที่เจอตอนแรกโอ้โห รวมๆกันแล้วนี่เกือบ2 ล้านแล้วนะ เยอะมากจริงคุณผู้ชมก็แจ้งข้อกล่าวหาขั้นสูงสุดกับผู้ชาย2คนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะขยายผลตามหาต่อไปค่ะ
อีกเหตุการณ์ค่ะเกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครนะคะต้องขับรถบี้ไล่บี้กันแบบนี้เหมือนกันเลยกลางถนนเลยค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นแถวแถวสายไหมนะคะคือมี2หนุ่มพยายามที่จะหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจพอตำรวจไล่กวดได้เป็นที่เรียบร้อย2หนุ่มเขาอ้างว่าที่หนีเนี่ยเพราะว่าไม่มีใบขับขี่แต่ค้นไปค้นมาเจอยาเสพติดค่ะ
แม็กลงแม็กลง ระวังแนวปืนระวังแนวปืน ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นนอนลงไปนอนลงไปพี่นกเก็บปืนเก็บปืนดิ ใส่กุญแจมือ ใส่เลย
พยายามที่จะหนีแต่ก็หนีไม่พ้นนะคะรถเก๋ง Honda Civic สีดำแต่งซิ่งคันนี้ป้ายทะเบียนขอไข่วแหวน6361นครราชสีมาค่ะ
อืม
ตอนแรกเนี่ยพยายามที่จะขับหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะแต่ว่าตำรวจชุดเคลื่อนที่เร็วและชุดปฏิบัติการสวาทของสน.สายไหมค่ะก็ได้มีการขี่รถจักรยานยนต์ไล่ปาดตามจนทันนะคะ
อืม
สุดท้ายแล้วรถเก๋งคันนี้ค่ะมาจนมุมอยู่บริเวณตลาดอเงินแขวงอเงินเขตสายไหมกรุงเทพมหานครพอจอดปุ๊บตำรวจจับปั๊บทันทีคนขับรถคันนี้ค่ะชื่อว่าคุณสุวินชาอายุ 41 ปีส่วนอีกคนนึงชื่อว่านิรุตนั่งมาด้วยค่ะอายุ 38 ปีตำรวจสามารถจับได้พร้อมกับของกลางยาเสพติดค่ะเป็นยาบ้า1 เม็ดครึ่ง
อืม
กับไอซ์อีก 0.21 กรัมนะคะอยู่ใต้เบรกมือค่ะทั้งคู่ยอมรับว่าเป็นของทั้งคู่จริงซื้อมาในราคา500 บาทแบ่งกันเสพไปแล้วส่วนหนึ่งแต่ที่หนีเนี่ยเพราะว่าไม่อยากโดนจับอีกรอบหนึ่งค่ะ
อืม
เพิ่งออกมาจากคุกนะคะก็คือเพิ่งพ้นโทษมานั่นเองค่ะตรวจสอบประวัติของทั้งคู่นะคะก็ทราบว่าทั้งคู่เนี่ยเคยโดนดำเนินคดีในข้อหาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดพยายามฆ่าขัดขวางต่อสู้การทำงานของเจ้าพนักงานตั้งแต่ปี 2552 แล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมานะคะจากเรือนจำบางขวางค่ะเมื่อประมาณปีที่แล้วนั่นเอง
อืม
แล้วรอบนี้พอตรวจปัสสาวะอีกรอบหนึ่งก็ฉี่ม่วงทั้งคู่
ครับ
โดนดำเนินคดีค่ะในข้อหาครอบครองยาเสพติดเสพยาเสพติดแล้วก็ยังมีการขัดคำสั่งเจ้าพนักงานรวมถึงขับรถโดยประมาทเข้าคุกไปอีกรอบหนึ่งค่ะ
อืม ครับ